สวัสดีครับผมโทวารี่ใช่ผมอีกแล้วฮะ ก็นะ กว่าจะได้มาพากย์
เหมือนกันรู้ที่ว่าบ่ไม่ได้พาก
เอาเป็นว่านะ ใน Toram น่ะมีอีเวนต์ใหม่ Re:Zero นั่นน่ะไอ้ตัวเขียนอยู่นั่นน่ะเห็นไหม ก็เป็นอีเวนต์ collab ระหว่าง เอาง่ายๆนะ มันคืออีเวนต์ collab ระหว่าง Toram Onlije กับ Re:Zero นั่นแหละ แล้วถามว่ามันเล่นยังไงเหรอ ก็ Toram นี้ก็คือเกม MMORPG RPG แหละ ซึ่ง มีคนขายของกันเต็มเลยโว้ย นี่ไง เราจะเห็นเล่มตรงเนี้ย
คุยเลยครับ
ซึ่งเมื่อตอนเริ่มเกมมาเราก็ต้องเข้าไปบุกเบิกทางนู
และก็ไอ้ส่วนที่ผมอัดมาทั้งหมดอ่ะโคตรเละเลย <laughs> ผมโม้ไปเรื่อยใน้วิดีโอนั้นอ่ะ
นน่ะ แล้วก็ต้อง
สุดท้ายก็ต้องกล่าวภาคเองเด็กคือดิ
วิ่งมาทางนี้เด็กกว่าจะถึงเนี่ย
เอาเป็นว่าไปฟังช่วงท้ายของผมดีกว่าผมก่อนที่มันจะลามไปมากกว่านี้นะ
แล้วถามว่ามัน ใหม่ แล้วถามว่าเมื่อเข้าไปใกล้เลมจะมีที่ให้กดอยู่ผมกดตัว action ตรงนี้นี่ ขณะนี้มีกิจกรรมอะไรบ้างบอกตัวเองช่างมาเถอะเราไปลุยกันเถอะนะ
ข้ามเว้ย
และเราก็จะเห็นแรมตรงนี้
แต่ไม่เออไม่เห็นไรดอก
เอ๊ะจะว่าไปนะ
ผมขออธิบายนะผม คือถ้าว่าเรารอเวลาจนมันแบบ0 นาทีอ่ะ มันจะมีอีเวนต์ให้เรากดเข้าไปผม ซึ่งง่ายๆนะ ผมมาช้าไป และที่เห็นอยู่นี้คือร้านค้าขายของผม ในส่วนนี้ก็จะมี Morning Star ของแรมด้วยนะ ใช่ แต่ที่แปลกอย่างหนึ่งนะคือ
ก็ไม่การกินเล็มเว้ย
นะรูปร่างหน้าตาของ skin ก็แบบนี้แหละนะ ให้ดูกันยาวๆอ่ะ แล้วในคลิปก็ไม่มีอะไรมากหรอกผมนอกจากการวิ่งเฉยๆหาปกคลิปนะ ซึ่งด้วยความว่าคลิปนี้เป็นคลิป Toram คลิปแรกในช่องนะทำให้สิ่งที่ผมทำอย่างแรกคือการหาปกคลิปใช่ ซึ่งผมจะบอกให้เกี่ยวกับสูตรด่านนี้นะผม อย่างแรกนะ ถ้าใครเคยดู Re:Zero คุณจะได้เจอกับ White Whale ซึ่งใน Toram เขาเรียกว่าวาฬนะ ในส่วนนี้ถ้าเป็นผู้เล่นใหม่ก็อาจจะสู้ยากหน่อยผม
แต่จริงๆแม่งสู้ยากทุกเวนแหละ
เอาไว้ง่ายเพื่อให้มันครบ3 นาทีผมจะอธิบายซิลแล้วกันนะ อย่างแรกมันก็ไม่ทำอะไรหรอกนอกจากบินบินแล้วก็บินบิน ทำให้มันค่อนข้างน่ารำคาญหน่อยเพราะเราไม่สามารถตีเป้าหมายได้ แต่ถ้ามันลงมาเมื่อไหร่ก็น้องเลือดนะ <laughs> ซึ่งถ้าทำสำเร็จคุณก็ได้รางวัลมา ซึ่งเป็นแต้มเอาไว้แลกของ ใช่แหละผมหมายถึง พวกของที่ผมบอกตอนต้นคลิปไงครับผม ใช่แล้ว ซึ่งของที่แรกก็เป็นของมีค่านั้นน่ะ รวมถึงไอ้ star
ไม่ใช่สตาร์เบิร์ดจริงนะเว้ย
ผมหมายถึง Star Gem นะ <laughs> ซึ่ง Star Gem นะคือ skill พิเศษแหละนะ ซึ่งก็นั่นแหละ ผมหาปกคลิปเจอแล้ว เพราะฉะนั้นก็จบคลิปกันเลยดีกว่าเนาะ โอเค เนาะ
เอาล่ะกว่าจะได้ที่ปิดคลิปมาขอปิดคลิปดีๆหน่อยนะฮะ โอ้โห คือผมตั้งค่าเสร็จแล้วอ่ะ บางอย่างมันไม่หายไปผม
แล้วทีนี้ตอนตัดมันจะตัดไงเนี่ย
ทำให้ปกคลิปของเราก็อาจจะมีติดมาด้วยนะ
โอเคโอเค
แต่ก็ช่างมันเถอะ
โอ้โหอยู่เดิมอีก เอาเป็นว่าปิดคลิปทางนี้แล้วกันเดี๋ยวไปตัดทีหลัง ก็ เดี๋ยวนะ เราเปลี่ยนมุมบ้างไหมเดี๋ยวเราเปลี่ยนบรรยากาศบ้างวันนี้
ไม่ต้องเปลี่ยนแล้วมันก็ได้บรรยากาศแล้วไง
โอเค ก็ นะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมโอ้ยถุยขอบคุณที่ติดตามรับชมแม้
แค่ปิดคลิปยังลำบากเลยโอ้ เอาเป็นว่าขอขอบคุณที่ตามรับชมนะผม ก็ขอให้เล่น Toram สนุกสนานนะผม ถ้ามีโอกาสเจอ Toram ข้างหน้านะ ก็เอาเป็นว่าช่างเถอะ สวัสดี บ๊ายบาย